ลูฟี่ได้ชวนเขาเข้าในกลุ่ม หมวกฟาง นี่แน่นาย ฉันชอบนาย มาเป็นพวกของฉันซะ นี่นายเป็นคนดีนะ ให้ฉันช่วยไหม ไม่ต้องมาช่วยฉันเดี๋ยวอีกไม่กี่วันฉันก็จะได้ออกไปแล้ว แต่ฉันได้ยินมาว่าพวกนั้นมันจะฆ่านายนะ ไอ้พวกหัวหมอนี่ ช่วยได้ช่วยไปหยิบดาบให้ฉันหน่อยได้ไหม ได้ แต่นายต้องเป็นพวกฉันนะ นายต้องมาเป็นพวกฉันนะ
に広々と横たわっている。
เน่ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัด
わらの夢がお前たちの導き手ならば、
นายอยากเป็นอะไรอ่ะ
超えてゆけ、己が信念の旗のもとに。
ฉันน่ะเหรอ ฉันอยากย้อนความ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  ฉันอยากเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก โอ้ ราชาโจรสลัดกับนักดาบอันดับหนึ่งของโลก ดูเหมาะสมกันนะ <laughs> ไอ้ว่าไง จะเป็นพวกฉันไหม ไหนอะเรือนาย นี่ไงเรือฉัน ฮะ เนี่ยนะ เรือของราชาโจรสลัด เอาน่า เดี๋ยวมันก็มีใหญ่กว่านี้ กลุ่มโจรสลัดอาลองงั้นเหรอ ฉันละเกียดจริงๆ นี่ต้นหนเรือ เธอน่ะเก่งที่สุดแล้วนะ ถ้าอยากได้อะไรบอกฉันมาเลย แค่เขียนแผนที่ให้ฉันก็พอ ไอหัวมอดงี่เง่า ไอขี้หลี่เอ้ย ไอหัวมอดงี่เง่า เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะ ก็บอกให้เลี้ยวซ้ายไง ฉันน่ะ จะทำอาหารให้เฉพาะ คนที่เห็นคุณค่าของมันเท่านั้นแหละ นี่ ไอ้หมวกฟาง ฉันไม่ไปกับนายหรอกนะ นายจะไปก็ไปเลย แต่ออบลูเนี่ย มันอยู่ที่ไหนกันนะ ฉันอยากจะเห็นจริงๆเลย ทะเลที่ได้ชื่อว่าออบลูเนี่ย แต่นายไปเลย ฉันไม่ไปด้วยหรอก ฉันจะต้องอยู่กับ ชื่ออะไรนะ เซฟขาแดง มันเรียกว่าอะไรนะ โซโลเรียกเซฟขาแดงว่าอะไรนะ ตาแก่ ตาแก่งี่เง่า ฉันอยู่กับตาแก่งี่เง่านี่ นายไปเลย ตาแก่งี่เง่า ตาแก่นี่ ตาแก่ ตาแก่มา ฉันไม่มีลูกแบบนาย จะไปไหนก็ไปเลย แล้วอย่ากลับมาให้เห็นหน้าอีกนะ <laughs> ตาแก่งี่เง่า ฉันเองก็มีความฝัน ออบลูน่ะ ออบลูน่ะฉันต้องตามหาให้ได้เลย มันมีอยู่จริงนะออบลูน่ะ เธอพูดมาสิว่าเธอเดี๋ยวเดี๋ยวโรบินลงก่อนโรบิน เธอพูดมาสิ ว่าให้ช่วยน่ะ พวกเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ <gasps> ฉัน ฉัน ไม่มีเพื่อนแบบพวกนายไม่ต้องไม่ช่วยฉัน โรบินแค่เธอพูดมา แค่เธอพูดมาพวกเราก็พร้อมจะไปช่วย ช่วยฉัน ฉันอยาก ฉันอยากออกทะเลกับพวกนาย พาฉันไปด้วยนะ ฮึ ฮึ ได้เลย
ด็อกเตอร์ทรีโน ด็อกเตอร์ทรีโน ผมน่ะ ผมน่ะ อยากทำความฝัน ของด็อกเตอร์อะไรไม่รู้ให้เป็นจริง เขาเป็นคนบ้า ที่อยากจะทำให้ซากุระบานใน ในในเมืองของเรา ด็อกเตอร์ฮะ เนี่ยผมเห็นว่าด็อกเตอร์ป่วยนะผมก็เลย ไปหา วัตถุดิบมาทำยาวิเศษที่ด็อกเตอร์บอกว่าถ้าเป็นหัวกะโหลกอ่ะมันจะดีไง
งำด็อกเตอร์กินเข้าไป เก่งมากเลยนะชอปเปอร์ ขอบคุณมากเลย
ทำไมไม่หายล่ะ ทำไมด็อกเตอร์ไม่หายล่ะ ไหนบอก หัวกะโหลกรักษาได้ ทำไมด็อกเตอร์ถึงไม่หาย ด็อกเตอร์ทรีโน
โปรดติดตามตอนต่อไป